ปี๊ด น่ากินบ่ อันนี้คือแกงเห็ดระโงกพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็ตำแตง นี่จ้ะ อันนี้ตำแตง อันนี้ซี้นแห้งพี่น้อง อันนี้ก้อยเห็ดปวก ส่วนอันนี้ก็แกงเห็ดระโงกพี่น้อง ปี๊ด น่ากินบ่ น่ากินไหม ข่อยเทจนล้นพี่น้อง กับข้าวแลงวันนี้พี่น้อง
สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
เด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
แต่ของแซ่บๆ
แกงเห็ด
ของบ้านเฮานี่ มันช่างอร่อยเหลือเกิน คำนะพี่น้อง ก้อยเห็ดเลยดีแหละ
เอาจังกะเจ้า
บ่ได้กินข้าวแต่เช้าแล้วแม่
ตำบักแตงก็แซ่บไปละ
แซ่บเลย
ทำหนึ่งมันถึงสิ
แม่น
เดินเวียดนามกันมาหา
แซ่บบ่
แซ่บ
แกงผักอีตู่พี่น้อง แกงใส่ใบผักติ้ว ยอดผักติ้ว ผักอีตู่
แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ กับข้าวแซ่บอยู่ เฮ็ดให้กิน
ตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ อยู่บ้านก็ออก บ้านเจ้า
เฮ็ดละโงกบ่ทันออก เห็ดปวกมันออกหลายอะ เห็ดปวกเบิดกูเลย เห็ดละโงกสิออกมาแล้ว หิวข้าวแฮงแฮง จะใส่น้ำเค็มในกระถางนะ
มันเลือดหนักก็เละ พริกมาเด้อ
เห็ดแห้งแบบปูแล้วแม่ เอามาเฮ็ดแห้งดีกว่า เพราะว่าแซ่บกว่าแม่ กรอบกบเปิดเขียดนะ ย่างนะแม่
ก็หมดแล้วข้างนอก จากคนแบบคนไอ้คนเขาเลยเก็บ
บอกว่าไปกินเฝอ จะแม่นบ่แม่น แต่ว่าอดข้าวกิน นั่นแหละ เพราะว่า
เด้อกิน นกที่ตาย
แบบเด้ เห็นหมักตายดิ
อืม
มันคือสดใสสดใสแน่
เพราะว่า
เห็ดยังไม่กินกามันน่ะ
ก็จะเห็นจะเมื่ออะไรมันไปซื้อเขียดกับแม่กับปลาดุกโอ้โหมันกิน
มันกิน มันเห็ดยังไง
มันมาอย่างเองมา คือปลาดุกหาสิภาพมันอยากเลยเขียด มันมาอยากมันก็มาตำหมักถั่วมันกินสิบ่าบ่ ม่วนมากิน
ร้อนมากขึ้นนะ
อืม
หาไว้ ปากไม่ได้
คือแบบ
ถ้าเพื่อนก็เป็นสีนอน
แห้งมันน่าอุ่นได้
สามหน่วยสามหน่วยนะบางที
พอดีแล้วค่ะ
อืม มันแห้งดิ
กินโตโตท้องเนาะ
สดน้ำมันห้อนโอ้ ดีแล้วเนี่ย จนสิตายขึ้น
เป็นพักตรง
ถ้าจนหอบ ถ้าเป็นโรคหัวใจตายไปแม่จะไปเด้อ
แอร์ก็ เจ้าแอร์ยังละโตซึ่งว่าน้ำถึงหาห้วยเองเข้ามือไงนี่
มาถอนหายใจมากระถอนหายใจนะ
มันจะว่าแม่บ่ได้ไปบุญปักแสนนะปีแรก สิอุ้มบักวิน
ไป
อุ้มบักวินมาขึ้นท่า
นี่ สิเป็นล่มลงอยู่ใน แม่น้ำนะ
เหนื่อยนะคะ
สูงนั่นตอนลงนะเพราะว่าธรรมดาเลยเนี่ย ตอนขึ้น เมื่อยแห้งอีหลีขึ้นนะ
พวกเขาก็สั่นต้องยกต้องยก
<laughs> อู้ทวินอีกฮ้อนอีก ร้านกับกิ้งจมนั่น
แม่นบ่ได้ตัวไปใต้เฮา เขาว่าเขาว่าจะอยู่เอาพามาเจอใช่ไหมไปสองคนเลย เบิดอันนั้นเลย
ไปน้ำไปถือเงินถือคำไปสิเบิ่ง
เมื่อไม่อุ้มลาน แต่ยืนไม่ถึงจมกว่าเก่าเลย เป็นไม่อุ้มไปเลยหลานยังบ่ได้เองกลับคืนมาเพื่อน เขาก็ใส่รถไป
ดีแต่ ดีแต่มันบ่สอนบ่หาย
ใส่รถมันไป
มันก็จะไม่ขอบคุณจริง
ไป
ไปหมด
คืนนี้ประกันไปหาเห็ดยังมันนะ แล้วไปก็ขี่รถออกไป
มื้ออื่นบ่
เอาไปยินไปนะ
หาเห็ดหาเห็ดเพาะเนาะ
หาแถวหา
นางแตนบอกว่าถ้าเห็ดเพาะออกบ่ได้ทันข้อยดอกเพิ่นว่า สิทันบ่ล่ะแม่
คนสิเอาบ่สิดอก
มันสิไปฮู้จอบเช้าจอบแลง แจ็คอีก แจ็คพวกนางคันอีก นางคันก็อยู่หน้าเพิ่นก็บ่อยู่ให้ นางได้กล้าแล้วบ่
เออ ของมึง
นางอยู่ของเพิ่น
นั่นเย็นนะคะ
ฮ้อนบ่ เห็ดละโงกสดฮ้อนๆ มันจั่งแซ่บ แต่ว่าเห็ดละโงกมันกินยาก มันฮ้อน สดน้ำมันฮ้อนโปกโป๊ก บ่ได้ไปถามข่าวสำคัญเนาะ เจ้าข่าวกับคน
ก็เอาไปเฮ็ดเวียกเพิ่น เจ้ากินหยังบ่เชื่อ เขาบอกกินก็ได้
เขา มันหลาย เขาก็กล้ากินนะ บัดยามกินอาหารกิน เอาคอแข็งเรา
บอกเลย ฉันบอกเขามาส่งกินเดี๋ยวเขายังไม่ได้กิน
มันสูงเลย
มาหามาส่งแกงหน่อไม้ ขึ้นมาเขาก็เททิ้ง
กินเลยนะ
ไปเปิดเอาหนังก่อน เอาหน่อไม้มาแกงนะ ออดมันบ่ มันบ่ปิ มันกิน มันกินนิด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  มันกิน มันกินเยอะอะ
มึงออดนะ
เมียมันบอกว่ารวยรวยแต่บอกว่าทำไมอะ
จักอีหยังกินขี้อะ แจ๊บแจ๊บ
ไปดมเบิ่ง ไปดมกินข้าวแล้วก็กิน
กังว่ามัก
แม่ออด บอกวินมาแน่นี่นะแม่มันว่า
กิน บ่แม่นว่ากิน
เฮ็ดแต่เฮ็ดปวด โอ้ แม่ว่าสิสดละไปได้บ่แม่
ข้อยก็สังเกตได้มันกินข้อย
มันกินนะแม่
นะ กินยากแท้ๆ
มันกินยากอะ แม่วินน่ะซื้อกินหาเกาะหาเสริมบ่ได้แม่มันสิ แนวกินก็ซื้อ แนวกินดีๆอยู่ โอ้
อยู่กรุงเทพนะ เห็นแต่มันซื้อแบบว่าข้าวกล่องข้าวกล่องได้แม่
มันกินนะ
แม่มันสิกินคือเฮาจังซี่มันบ่ได้กินกับข้าวนะ ถ้าสั่นมันก็อ้วนแล้ว มันสิบ่ว่าใส่หมกตาย นี่มันกินยากกว่าหมูเอาให้มันบักออด นี่เด้นี่นี่สินะ
อันนั้นแม่หลายตา โดดอันนั้น อย่าดม อย่าดมไปนะ น้องเขาก็บ่จัก เออ เดี๋ยวจุจะอะไรเดี๋ยว เออ จุลูก เออ จุ เออ จุ พอ จุ เอา จุ จุ เอา
คือหน้าฮัก
จุ เอา จุ ลูก ไป ไป
ฮะ
สวัสดีครับ
หลาคือฮู้จักความแท้ ฮะ
เออ เออ เออ
หมอคำคือฮู้จักความแท้ ให้แม่ใหญ่กินข้าวก่อนนะ พี่มักลานั่งเล่นถือไว้ อ่ะ อ่ะ นั่งลง นั่งลง เอาข้าวยัด ถือไว้
หมอ มันเป็นอย่างนั้น ไปหมอแล้วบอกว่าเดี๋ยวมันจะกินยานะ แม่ก็ว่าบ่จักว่ายาเม็ดหนึ่ง จักอย่างเป็นกิน
กับข้าวยานี่
สี่ห้าอย่าง ให้ตาจะปูดนะ หน้าจะบวม บอกมาให้ มาให้ไป
แล้วเขาเอายาหยังให้
ไป
เป็นมันก็ถามไปไทยเยอะ
มันดีแท้ละมากที่แม่นั่น
เออ ทางไทยเขาบ่ได้ยาหมอตัว
ที่ท่านจะเอาให้ดีนะตรงนี้ ตัวแม่ อายุ 52
ตอนเพิ่นเอิ้นเขาไปรอบสองอะบ่
มานั่งเพิ่นนี่ แล้วเดี๋ยวเอามาเพิ่นก็ยกมือ เพิ่นยกมือใส่แม่ แม่ก็ยกมือใส่ ดีแท้
ทางไทยเขาสวยอยู่แล้ว
นี่มานี่ ดี น่าจะเซากินบ่ น่าจะบ่ได้เบิ่ง แม่ก็ว่าเซากินเบิ่งแล้ว น่าจะปกติมันบ่ให้ไปเด้อ ไปกิน
เขาทำหนึ่งเขาใส่ยาคนไข้มา
อะไรจังหวะ ขนาดแม่บวมเลย เป็นบวม
เขาก็บ่ต้องกิน เขาก็บ่ต้องกิน
ไข้บ่บาดนี้ ไข้
ถ้าเป็นหยังก็ไปโรงหมอใหญ่
เด้อ เขายังมานอนหน้าบ่ซื้อพัดลมเมื่อ โอ้ ก็แม่นเนาะ
อะไรเนี่ย
อีกนะ
อย่าหาเห็ดเด้อ แต่แดดๆ ไปอุ้มหลานไปไกลนะ
มันยังสิบึก ยังมันจะบึก บึกตาละอยู่ บ่มันไปนั่งบ่ตี
เขาก็บ่ได้กินเบิดมื้อ
มันจะบึกนะ ตาก็ละ
เขาก็บ่ได้กิน ข้อยสิพา ตอนกวดแล้ว สิพาไปกินข้าวกินน้ำก่อน มันมียา มีของอิหยังมีอีก
ให้เขาเอามาหา
เขาตกบ่มีลมแล้วเขาว่ามันยากยากอยู่เวลามันขึ้น
ยากคือกัน
มันเถื่อมาบุกบาดเดียวเราเอาหลังคาเรือนขึ้นไปนะแม่
นั่นแหละ อยากเห็นในเฟซ เป็นบ้านมาเขามาคือชื่อเดี๋ยวสิมาค้าเขามากินเดี๋ยว
เจ้าก็ซื้อนำเสี่ยวเจ้าโลด
คือเวลาโทรบอกให้มันว่า เออ เออ อีนะหันบอกเอามาให้
บอก บ่ให้ซื่อก็ซื้อ ก็บอกว่าเอามาให้เฮาเลย เฮ้ย หาแมสหาให้
ก็บอกเลยล่ะ
ลืมอย่างแต่เอง บอกให้หามาเด้อ
ไปวางน้ำหัวมัน
บอกให้เป็นหลักของเขามาขายเฮาตายแล้วแม่ เฮ็ดจังได๋ล่ะไปสิฮู้ หลักของโจร สิฮู้ แต่ว่ายังสิฮู้
บ่กิน
บอกเขาว่าเดี๋ยวบัดยามสิฮู้มัน โอ้โห ฮู้
เอ๊ะ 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 พอ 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 กินก่อน
อยากฮู้อะ ขี่รถ ยกมือขี่รถป้อน ฮ้อง โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
นั่งกระเป๋าอยู่ในรถ
เออ ดีอย่างหนึ่ง บ่สอ บ่หยัง บ่ย้านคนอีก ดีตรงนี้แหละ เนาะ มันบินฉลาดเนาะ
เออ ได้มาแล้ว
มันบ่กินจักกล่องเลยบ่แม่นุ่มนี่นั่นนะ เอาเลยเจ้าให้ใคร
กินเอง ยังได้กล่องหนึ่ง
มันคือบ่กิน
มันบ่ดูด
เจ้าบ่ได้เอาใส่ขวดให้มันนะ
บ่ได้เอาใส่ขวดเลย แม่มันให้เฮียนดูด
บ่ แรกๆก็ลองใส่ขวดก่อน ให้มันกิน
เอาไก่
ไก่ครับ
ไก่เนาะ
เออ แม่นไก่ตัวนี้ เอามันโลด ข่อยแนมมันอยู่ บอกกับป้าลุงเอาไว้ อาวิน
ถูจ้านี่ลูกว่า
ลูกบอกกับป้าลุงอยู่
โอ้ย สู้ เออ สวัสดีครับ โอ้ย
ซ้ำลูกขา เห็นแต่ลูกขาป้งไว้แล้วก็เอามากิน
ป้งกับป้ง
เออ แล้วก็เอามากินคืน ใครสอน ฮะ มันสินำมาก่อน มันสิกินยากคือกันแบบนี้นะ
มันบ่ได้กินในโลกเลย
ซำหนึ่งสิกินง่ายๆ เออ นี่มัน
คนอันยังให้เธอมันจะเอากินเลย
แม่หัน
ว่าเอาแม่
แม่กูอ่ะ ที่แม่ นี่แม่ พอเจ้าเป็นน้อง น้อง เออ เขาอ้วนเดี๋ยวอ่อน
อยาก
ใหญ่กว่าพ่อแล้ว อาวิน อาวินสิใหญ่กว่าพ่อบ่ เต้นให้เบิ่งเลยนะ เอาไว้ เต้นให้เบิ่งแน่ แม่ให้มันใหม่นะแม่ มันเจ็บอยู่นะ
ถ้าว่าจะเอาตำบักแตงสู่แม่กิน
เป็นจังได๋แม่ ข้อยอยากรู้มันเฮ็ดกับข้าวสอนให้ข้อยฟังแหน่
กินเลยแม่ก็
มีมันผู้เดียวเฮ็ดบ่เป็นเลย เว้าง่ายๆ อะ บักเฮกยังโพอีนั่นได้อยู่เด้
บักเฮกเป็น มาเฮ็ดให้แม่กิน
บักเฮกบักตายยังพอได้ บักตาย มีสองคนบ่เป็น
บักคับ
บักคับยังบ่เป็น
เลยแม่ ตำบักถั่วเพิ่นว่า กินแล้วแม่กินแล้วแม่ก็กินนะ เพิ่นก็จับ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 
บ่ว่าจ้ะ เด็กกลัวดิ เด็กกลัวลูกชายโตนี่
ถ้าว่าได้ผู้หนึ่งเขาทานดำบดมาผ่าพัดจากกลางมันดำบดยังคนหนึ่งน้อย
พวกเขาว่าหม้อหนึ่งดำ
เบิ่งทานก็ดำบดเพื่อก็พัดจำมาวิ่งเห็ดเลย
แล้วเรานี่แหละ ล่างงอก็คือคัดคนหม้อดำหรือหม้อ
ล้างถ้วยก็บ่ได้เป็นหยัง โอ้ย
แต่ว่าเขาสิสอนดูว่าจังได๋ หาเขาก็ลูกเขานอนยังบ่ได้เลยแม่ ยังบ่เป็น อย่าเท่านี้กับมื้อนั้นเด้ละ มื้อที่จะไปอ่ะ อย่ากินนมก็บ่กินแม่ตาจนบ่ไหวแล้ว แม่ย่างไปหาข่อยเร็วๆ ค่ะ ไปฮอดข่อย ข่อยกล่อมผัดนอน บัดพ่อกับแม่ผัดบ่นอน บ่กินฮอดนมฮอดหยัง
เจ้าเมื่อแม่ไปกินข้าวคนตาย
โอ้
จะโทรเอาแม่มา
ย โทรมาบอกว่า โอ้
โทรเอามา
โอ้ อันใดๆ แม่กับพ่อบ่จักหลายสิเฮ็ด โทรเอาแม่มานะ โทรเอาอีแม่มานะ
โทรเอามา
โอ้ย ลูกมันก็ตาจนบ่ไหวแหละ แม่ก็ไปย่างจะลูกกินนอน มันก็บ่นอน เอ้า อย่ากลัวดิ
นั่งใกล้มันนั่ง
แต่ว่ากับพ่อมันเล่นอยู่เลย กับแม่น่ะมันบ่เอาเลย
เป็นไงพ่อปอนพาขี่รถเลย หลานโอ้ย หลานก็บ่ได้เป็นอิหยัง
เฮ็ดหยังแม่เฮ็ดมันก็เมียมันคือกัน
เออแม่มันสวน
อืม
ดีคือกัน
ที่แบบบุญวาสนามันแหละอันนี้มักว่า
อาหาร
อ๋อเมียมันก็
ฟังแต่แม่มันเลาะแม่มันว่าไปอยู่ไทยแม่เอ้ยข่อยมันเป็นตาลำไรมันเฮ็ดคือข่อยกินมานะมันบ่เคยเฮ็ด
อืม อืม
มันสิเคยเฮ็ดเด้
บุญวาสนาเลย เนี่ยบุญมันก็
มันเฮ็ดคือไม่อิน
ก็ฮะ อืม
ทอดไข่ยังบ่ได้อันนั้น
ว่าจะ
ใส่น้ำมันหน่อยเป็นก้อนเป็นก้อน
เดี๋ยวหัวเลย ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมอาวิน
วิ่งมาทุจะนะลูกอ่ะทุจะอ่ะ
อาวินเอาไว้ ทูดู ทูไปลุง
สวัสดีครับ
เจอกันพรุ่งนี้เด้อพี่น้อง อืมอืม
ไปไปอ่ะทุจะลูกอ่ะทุทุ
อืม โอ้ยปาก
ทุเออทุเออทุ
แม่
ทุเออ
แม่เบิ่งอยู่ไหนเบิ่งปากจะเกี่ยวหยัง
อ่ะ เดี๋ยวละทุเออ
อืมคือหูแท้ ร้านไปคือหูแท้ ร้านไปคือเก่งแท้ฮะ ร้านไปคือเก่งแท้แพงกันดูแพงกันอย่างไรแพงกัน อืม